สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใบเตยอาสยามแจ้งข่าวร้ายในวันเกิดลูกสาวน้องเวทมนต์ติดโควิด-19 มีอาการไข้สูง หายใจแรง หัวใจเต้นแรงมาก โดยโพสต์ผ่านอินสตาแกรมว่า วันเกิดปีนี้ของแม่ใบ ได้รับข่าวร้ายที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของแม่ เวทมนต์ติดเชื้อโควิด-19 ค่ะ ตอนนี้เวทมนต์ได้รับการรักษา และอยู่ในความดูแลของแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนใบเตยตอนนี้ผลตรวจเป็นลบ แพทย์ได้สั่งให้กักตัวค่ะ 5-7 วัน แม่ใบเลยตัดสินใจ ขออยู่ดูแลเวทมนต์ด้วยตัวเอง เวทมนต์ไข้ขึ้นสูง 39.5 มีอาการเป็นหวัด หายใจเร็ว และหัวใจเต้นแรงมากๆค่ะ ใบเตยต้องขอเลื่อนการจัดงานเปิดตัวคลินิกศัลยกรรมไปก่อนนะคะ ขอโทษกองละครทีมงานและทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายด้วยนะคะ ถึงยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณแม่ที่แซ่บไม่แผ่ว ใบเตยอาสยาม และสามีดีเจแมน พัฒนพล กุญชร ณ อยุธยา และลูกสาวน้องเวทมนต์หายป่วยจากโควิด-19 เร็วๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปใหม่ๆช่องของเราด้วยนะคะ